สบายดีเด้อพี่น้องเบิดสุขสุขคนเราที่มาเบิกมาชมมื่อนี้ขึ้นมาบ้านน้ำมงน้อยพี่น้องเลยเห็นดอกหางยุงงามังเข็มทางเป็นเมือบ้านน้ำมงน้อยเมื่อในพากันมาหันค่ะกับลูกชายมาเบิ่งว่า คนชิบอย่ขนมยังลูกใช่ลูกมาหันได้ยังแล้วใช่หันได้ยังลูกเอาขนมยังเอาขนมยังใส่แม่เบิร์กน่เอออาหันอยากแบบนี้บ่ร์ใช่เออเอาแบบนึงอันเดียวหนึ่งฉันจบใจแล้วจ้ะผู้ผู้พาน้องไปเบื่อเอาทางผู้ไปไปหาเรือขนมไปไปเืั๊บไปอืมพามาหันค่ะ เพชรวันเพชรเช่ขนมตเอเออสอ่อตยขน่าอส่ข่ดนี่เนีแบบนี้เนี้ย่ขอบใจแม่ก้อนทุก้อนขอบคุณครับก่อนขอบคุณก่อนเร็วขอบคุณรับก่อนทุขอบใจเด้อ

mà sưu ba đẻ cái nào đừng lืm hả ba đẻ cái chong họ đã mẹ sưu ba đẻ con ba đẹp máu đường thằng này ถือเอาป้าไปแจ้งเงินป้าไปแจ้งเงินก่อนป้าจักดอกยังแลี้ยงนำกรบปุกหูขากลับมาเห็นดอกใหม่ดอกสีม่วงวงนี่บอ้โหอ่ะมันซื้อดอกยังพี่น้องหูแจักบอคอมเมนต์บอกเท่าไงเด้อน้องวาซาทามาเท่ากรบปุกคล้าคล้ายๆคือดอกอัน มันนี้มึนตึบเลยกับขดบอออกเลยเลยสมองก็ได้เซลล์หายหน้องบอว่ากระยามันสูงดูเฟีกหน่อยขี่รถมัหน่ะแม่ค่ะบึนรถไปยามใดกลับไปลุงเลยบึนคิดแต่ว่าดอกอันนี้ค่าหูจักดีดอกมูกดอกมูกอันนี้งามได้ดอกซีขาวๆมันมีลายตนย้นน่คะแต่มันเป็นยางคล้ายๆคือตน้นดอกหัก ไม่ทรงกินหอมไม่ยำขึ้นลมผัดโอยมาหอมแบบได้คนบรมากระคิวได้แพ้ได้หอมบ่อ่ะขึ้นไปเมื่อไหรนี่ยเอาเทียงค่ะแล้วพอเทือนห้าแล้วละอะไรอ่ะโอ้ยแล้วก็หิวฮะพ่อโลดพออูใช่ลูกเอาชิบนไปฮะพ่อไปเลยผัห้าเออหลีดเลย

เอาขึ้นไปใบเทียงเนี่ยหรอนี่เห็นชาไปใบขั่วก็ได้ซื้อโคเลจินันอไม่แงซื้อกระเกงในใส่ัเองแพงโนโหบอกความจริงบอาซึ่งอันโคเลินอะพสงกระเกจก้องาทกไมไม่ซื้อล่ะมันแพงโราบกับว จังไงมาเน่อยากกินเน่โอ้ย,ยหามือ,อ้บบ่อเอน้บ้บอกินอะไรเนาะให้เราีกินไ่มป้เนื่อยนลูกป้าไปอะไรง่วขอขอกชญยาป่ะป่ะอืออือแม่จับไห้เน่ป่ะไปปันชายาคิดป่ะ ไอขอกงวยิสงไปหาไรงวเด้อขยันสิคอยย่างคอยย่างเน่อ่อยไปยอยเดะพอไปพูดเป็นผู้นำไปออกออกออกไปได้ยังไม่ได้ออกอออกไปเลยออกไปเลยขนาดปองหน่อยยังออกไปได้อน้องเครื่อบรเครือห่อมใช่ไหมนินวไปลงเลย อู้ปนินน่อยนะปอถูกน่อยายไดุ้ะคุลูกุหนอโหเต็น้องุแล้ววายังตะกีตามหาอยู่บาไปไหนะเดียดอน้ตโอ้หนนอยสวบกินหำนะบูกอ ไอย่าเฮ็ดห้ามอย่าเฮ็ดได้มาแล้ไเด้เฮ้ยพาฝ่าฝ่าคเออวันนี้เป็นผป้สาวงามเลยคุณเเธ้าบนนอเบ้งนนอกห้ามห้ามเอาไม่ออกจากนอก เจ๊ๆจิเจบังน้องบังนอมีะมทอเกลยดก็มีกบก็มีข้างขอบขอเลยอบุปปาข้าวโพดก็ไม่ยาพี่เ้า บเอาไักเคือักเขือคืนก็กินกับันะปนปลาจะเอขบซื้อมาเสมอจะาบูซื้อเอาใช่ไมะจัางหมาหรือว่าอืจัง นีเร <Z an aaS> ้ดีมากรวยบ้าใหญ่แ้้ันแก่แล้วเยี่ยวจันย่งยังยังยยัเขียวอกเอาน่านน่ดนีเท่าเอาไปอ่อยก็จะมาเออำไปดีี่น้องเก็บหมดป้าเพียาวเเด้อมปกอหน่เจ้านะมกถั่วกเาแตก็ผสมแล้วก็ดโอยอยากหนึ่งได้ป่ะนี่หึกินได้วยนี่มากอวนึงใช่ พระเดต้มดต้มตนี้มันพักไงี่กุ้ง่ายอืมกินอยู่แคบอกทัวปีเบือนนะบ่นี่เดือนี่มีมากนอ้าเอาไรไหมเหีดบบาบา้ใหญ่นเอนี่สังอยู่แนะงมาหรังขนาดน้ใช่ไหมเนาะอ

ăn mấy cái gì mưa hoài thế yêu kính khảo năm con vô nó hàm hát gì đâu ơi mùa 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 ai ai ไปน้องแม่ไอเด้อไปน้องแม่ไอเด้อไปไปได้หมไ้อไปเด้อไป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 พาไปไปไปขี่รถไปขี่รถเมื่อเมื่อนายดอกเมื่อนายดอกเอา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 ไปพาเมื่อเด้อเมื่อวันนันวันวาเด้อจะขึ้นเด้อเมื่อวันเยาว์เมื่อวันนอนวันวาเด้อ

vai cảm ơn sự cầu hai mạnh mạng mãi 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 leo mãi leo อยู่เรีนน้ำน่องก่อนจะข้าวจังลงเมื้อแฟนคำที่เด้อไม่เหวาหายมักเออเอาเมื่อเหตุวานเห,ห็นพ่อนไงลงน่องกันเนอะใคกินเนยไอ้กินแน่ลูกกินเนยไอ้กินแนะ่กินแนะยเดสิใครให้ได้ดอกใครเพิ่นด้วยใครเพิ่นเลยนั่นกินแน่กินแน่น เขาน้ำเพลินเด้อพันสิปันไ้บอหายอาแน่บอะ่ยหายอเนหายกินเน๊ <laughs> โอ้ยโอ้ยเอาหอ <laughs> อายจงไากินนะ้ำ <laughs> หายมานั่งดูแค่ก่อน

<c oughs> งานเด็ดน้ำน่องสะก็ไปหาดค้ำแล้วโอ้ยมาไหนมาขือนี่เพียงแห้งไใครเลยเดี๋ยวพ่อให่ดอกได้สีดเขาได้ไอ,อายนะเออเหัวน้ำไหยได้น่ะ